ต้องบอกเลยนะครับว่าคดีของน้องแตงโมเนี่ยเป็นคดีที่แปลกมากนะครับเป็นคดีที่มีคนที่เสียชีวิตแล้วเป็นคดีที่แปลกมากเพราะปกติโดยทั่วๆไปนะครับถ้ามีการเสียชีวิตนะครับจะได้เสียชีวิตด้วยอะไรอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่านะครับมีการเสียชีวิตเนี่ยญาติฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาผิดนะครับคนที่ทำให้ญาติหรือลูกตัวเองหรือครอบครัวตัวเองหรือญาติตัวเองเนี่ยเสียชีวิตนะครับก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาผิดให้ได้นะครับเพื่อจะเอาผิดให้ได้นะครับยังไงก็แล้วแต่พยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะเอาผิดแต่คดีนี้นะครับเป็นคดีที่แปลกมากนะครับเป็นคดีที่แปลกมากคดีของน้องเนี่ยเป็นคดีที่แปลกมากเพราะญาตินะครับก็คือคนที่ได้ชื่อเป็นแม่ของน้องเนี่ยไม่อยากจะเอาผิดนะครับไม่อยากจะเอาผิด ผู้ต้องหานะครับไม่อยากจะเอาผิดผู้ต้องหานะครับกลัวผู้ต้องหาจะโดนนะครับ คดีหนักกลัวผู้ต้องหาจะติดคุกหลายปีนะครับกลัวผู้ต้องหาจะ มีชีวิตอยู่ยังไงนะครับแล้วก็มีการ เหมือนกับรู้สึกว่าเวลาจะฟ้องนะครับผู้ต้องหาในข้อหาอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องขออนุญาตผู้ต้องหาด้วยต้องปรึกษากับผู้ต้องหาด้วยว่าจะฟ้องข้อหานี้พอไหมอะไรไหมนะครับไม่อยากให้ผู้ต้องหาติดคุกกลัวที่สุดคือกลัวผู้ต้องหาติดคุกนะครับอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมอะเป็นคนพูดเองหาว่าผมเป็นคนใส่ร้ายหาว่าผมเป็นคนไอ้นู่นอันนี้ผมพูดตามข่าวที่ออกมาอ่ะเราลองไปฟังคลิปข่าวคลิปนี้ครับผม
ฉกฉวยเอกสารของคุณแม่เนี่ยไปฟ้องเองผิดไหมอะว่ามันเป็นเอกสารเก่าเขาเที่ยวไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ออกทีวีอะจะให้คุณแม่รับได้ไงแล้วเราต้องไปยืนหน้าเจียมเจี้ยนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็ทำให้คุณแม่โกรธด้วยเดี๋ยวฝ่ายปอเขาจะมาโกรธเราอยู่ๆทำไมไปฟ้องเขาโดยไม่บอกเขา แล้วก็คิดมาเรื่อยๆไม่ใช่คนกินหญ้านะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเห็นว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเขาจะมาหลอกมาล่ออะไรเราได้ตามใจถ้าจะไปเป็นคดีความกับใครแล้วต้องไปสั่งฆ่าใครด้วยมาตรานี้นี้นั้นเนี่ย คุณแม่ไม่ทำจะฟ้องโน่นเลยฆาตกรรมเลยมันได้ยังไงอ่ะคุณไปทำร้ายบุคคลซึ่งจริงๆแล้วคุณก็ไม่เคยรู้จักเขาด้วยนะปอแต่คุณแม่รู้จักปอเขาทำบุญให้เราตลอดแล้วเขา กราบขอขมาเขาได้รับสภาพว่าเขาเป็นผู้ผิดเขาก็ได้มีการแสดงออกมาอย่างนี้จะให้คุณแม่บอกไม่ให้อภัยได้ไงคุณแม่ก็ให้อภัยเขาขอเป็นลูกคุณแม่แล้วอ่ะถึงมันจะเท็จเป็นจริงแต่เขาได้การแสดงออกของเขามันทำให้เราสบายใจขึ้นเขาจะรับผิดชอบไม่ให้น้อยไปกว่าที่น้องโมรับผิดชอบจะบอกให้ว่าไม่เคยคุยเลยนะเรื่องเงินเนี่ยโทรมาคุยกันแต่เรื่องสารทุกข์สุขดิบไม่เคยพูดว่าปอไม่อยากได้เงินนะ30 ล้านอย่างที่คุยในทีวีนะ ไม่เคยคุยเรื่องเงินถามเขาได้เลยเดี๋ยวนี้ก็ไปถามเขาได้โอเคเขาบอกแล้วว่าเขาจะรับผิดชอบคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องกลัวผมจะดูแลคุณแม่อย่างดี เราจะคิดอะไรมากเราจะไปเรียกเงินเขาเลยเหรอเขามีให้อยู่แล้วถ้าคุณแม่เรียกอ่ะไม่คุณแม่ก็ฟ้องเรื่องเดียวไอ้290นั่นแหละ
อืม
ที่มันเบามันเบาหน่อยนึงเขาก็อาจจะโดนคุกสัก2 เดือนให้รู้ผิดรู้ชอบถูกไหมคะแล้วก็เขาก็เยียวยาให้เราทุกคนมีอาชีพที่ดีมีสังคมที่ดีเพราะฉะนั้นพวกคุณจึงเป็นคนเรียบร้อยพูดเพราะคุณแม่ชอบคนเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ไม่ทำลายแค่ว่า290นี่แหละซึ่งเขาก็รับได้ถ้าคุณจะไปเอาอะไรเขาจะให้เขาติดคุก20 ปีโดนประหารชีวิตเพื่ออะไรอ่ะมันเป็นบาปกับตัวเราด้วยใช่ไหมเราจะไปโอ้โหฟาดฟันประหัตประหารจองเวรจองกรรมเขาหรอกเพื่ออะไรก็จะได้เงินเยอะๆโอ้แล้วมันอีกกี่สิบปีถึงจะสำเร็จในเรื่องอ่ะมันก็ต้องเป็นปีเป็นชาติ
ครับ
เอาแค่เนี้ยเอาแค่ที่คุณแม่เรียกแล้วคุณให้ได้ก็จบกันแล้วก็เยียวยามาถ้าเยียวยาก็ลดโทษลงใช่ไหมเขาจะได้ไปทำมาหากินของเขาเขามีอาชีพของเขาอยู่ซึ่งหนึ่งเป็นอุบัติเหตุแต่ว่ามันเราไม่ใช้คำว่าอุบัติเหตุนะเป็นว่าทำร้ายบุคคลให้เสียชีวิตถึงแก่ชีวิต
นี่คือคลิปข่าวนะครับที่คนที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่ของน้องนะครับได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการหนึ่งนะครับ ในช่องข่าวช่องหนึ่งซึ่งจากการให้สัมภาษณ์นะครับเราก็ฟังดูทุกอย่างแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าวันนี้นะครับ คนที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่เนี่ยเขาเป็นห่วงนะครับผู้ต้องหาว่าผู้ต้องหาจะโดนติดคุกผู้ต้องหาจะโดนประหารชีวิตผู้ต้องหาจะโดนติดคุกหลายปีแล้วก็มีการไปต่อว่านะครับกับลุงอัดเองนะครับว่าลุงอัดไปฟ้องแบบนั้นทำไมจะไปเอาเขาติดคุกติดตารางนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าวันนี้นะครับพวกเราที่เป็นประชาชนเนี่ยนะครับผมฟังงี้ผมรู้สึกว่าโหนี่เราผิดเหรอเนี่ยนะครับที่วันนี้เราอยากได้ให้ทวงความยุติธรรมให้กับน้องเราอยากให้คนที่ทำผิดได้รับการลงโทษแต่เรารู้สึกเหมือนว่าเราผิดเพราะเรากำลังจะทำเงี้ยเราจะพยายามหาข้อมูลหาหลักฐานมาช่วยกันเพื่อจะเอาผิดผู้ต้องหาถ้าผู้ต้องหากระทำความผิดแต่วันนี้นะครับคนที่ได้ชื่อเป็นแม่เขาบอกว่า ทำไมจะต้องทำถึงขนาดนั้นจะต้องเอากันประหารชีวิตเลยเหรอต้องเอาติดคุก20ปี30ปีเหรอเอาแค่ติดคุกเบาๆก็พอนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นน่ะเป็นห่วงนะครับผู้ต้องหาอย่างมาก เป็นคดีแรกในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับที่ผู้เสียหายห่วงผู้ต้องหาออกหน้าออกตา